สวัสดีครับพบกับเราช่องพ่อใหญ่ทองคำ channel ครับผม สวัสดีครับสวัสดีแม่แม่ เอฟ ซี คุณพ่อคุณแม่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับผมเข้าสู่ช่องของพ่อใหญ่ทองคำนะครับ วันนี้พ่อใหญ่ทองคำไม่ได้อยู่ป่านะครับอยู่บ้านครับ วันนี้ก็เป็นบรรยากาศครึ้มฟ้าครึ้มฝนทั้งวันเลยนะครับผม นี่ครับพ่อใหญ่ก็อยู่บ้านวันนี้ก็เป็นคืนที่ ที่เท่าไหร่แล้วที่สามแล้วนะครับ ครึ้มนะครับผมบางทีก็สว่างบางทีก็แจ้งนะครับโทรศัพท์ นี่ครับผม พ่อใหญ่ เช้าก็ได้ไปตัดต้นกล้วยนะครับเมื่อวานก็มีต้นอ้อย เดี๋ยวมาดูอาหารพ่อใหญ่ก่อนนะครับ นี่ครับ ต้นกล้วยก็มีนะครับต้นอ้อยก็มีนะครับยอดต้นกล้วย อยู่ตรงนี้ก็เป็นเวลา สามคืนแล้วพ่อใหญ่ วันนี้ฝนก็น่าจะตกทั้งวันนะครับ ก็เลยเก็บบรรยากาศเนาะ บรรยากาศ ฟ้าฝน ท้องไร่ท้องนา ที่บ้านนอกคอกนาให้แม่ๆได้รับดูรับชมกันนะครับ เป็นไงพ่อใหญ่หนาวไหม ตกทั้งวันนะครับช่วงนี้ ฝนตกนะครับผมแม่ๆก็ระวังเรื่องการเดินทางแล้วก็ อย่าลืมดูแลสุขภาพของตัวเองด้วยนะครับ เปิดคลิปมาคลิปนี้ไม่มีอุโมงค์นะครับเพราะว่าอยู่บ้านนะครับ นี่ก็เป็นโอ่งน้ำพอแจ็คก็ลองน้ำให้พ่อใหญ่กินตรงนี้นะครับ แล้วก็ เอาน้ำมาจากบ้านด้วยนะครับ เอาน้ำมาจากบ้านให้กินนั้นเพราะอะไรนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงที่ ฟ้าฝนแล้วก็มีน้ำในในนาเยอะนะครับน้ำในนาเสร็จแล้ว เขาก็จะหว่านปุ๋ยกัน นะครับ หว่านปุ๋ยเยอะ ทีนี้ น้ำที่ไหลลงมาตามสระอาจจะมี สารเคมีหรือว่ามีปุ๋ยนะครับ คอนแจ็คก็เลยต้องเอาน้ำมาจากบ้านด้วย กลัวจะเป็นอันตรายต่อพ่อใหญ่นะครับเพราะว่า อาจจะมีปุ๋ยเนาะครับแล้วก็ ถ้าเป็นช่วงที่ฝนไม่ตกครับก่อนที่ ก่อนที่ ไม่มีฝนหรือว่าพายุยังไม่เข้านั้นที่เขายังไม่ได้ใส่ปุ๋ยนั้น เราก็สามารถให้พ่อใหญ่กินได้นะครับหรือว่า เป็นวัวเป็นสัตว์เลี้ยงก็สามารถกินได้แต่ว่าช่วงนี้นะครับเป็นช่วงที่เขา เริ่มใส่ปุ๋ยกันแล้วครับ เริ่มมีปุ๋ยมีอะไรในทุ่งนาเนาะผมก็กลัวอาจจะมีสารเคมีมีอะไรนะครับให้ อาจกินเข้าไปแล้วอาจจะเป็นอันตรายต่อตัวของผู้ใหญ่หรือว่า ต่อสุขภาพนะครับเราก็ไม่อยากให้กินนะครับผมก็เลย รองน้ำฝนไว้ ในโอ่ง ครับเป็นโอ่งน้ำก็รองไว้พอได้กินนะครับ ถ้าวันไหนฝนไม่ตกเราก็ นี่ครับใส่รถมาแบบนี้นะครับผม ก็ พอได้อยู่ได้กินนะครับ เรื่องอาหารของพ่อใหญ่ เพราะว่าป่านั้นป่าที่เราไป เคยไปล่ามนั้นก็แหล่งอาหารอะไรก็เริ่มจะหมดแล้วนะครับ ไม่มีแล้ว ทีนี้ควานแจ็คก็เลยเอามามาไว้บ้านนะครับ แล้วก็บวกกับว่ามีพายุเข้าช่วงนี้ด้วยนะครับ ก็เลยเอามาบ้านก่อน เดี๋ยวถ้าหมดพายุเข้าหรือว่า ฝนหยุดตกก็น่าจะได้เปลี่ยน เปลี่ยนป่าหรือว่าย้ายป่าไปที่อื่นนะครับ เป็น ย้ายลงไปอีกอีกติดแม่น้ำมูลนู่นแหละครับผม นี่พอที่จะหาอาหารได้เราก็หาไปก่อน นะครับผม ก็ มีหญ้านะครับ อาหารพ่อใหญ่จะมีหญ้าแล้วก็เป็น หญ้าเนเปียนะครับ แล้วก็เป็นอ้อยเป็นต้นกล้วยนะครับ อ่า ถ้า <laughs> พูดเรื่อง อ่าถึงเรื่องสับปะรดนั้นไม่มีนะครับผมไม่มี ก็อดไปก่อนครับพ่อใหญ่ ตกมาอีกแล้วครับฝน นี่ครับผม ตกแล้ว บรรยากาศสดชื่นมากเลยนะครับ โอ้ท้องไร่ท้องนา ตกแรงนะครับฝน ครับ โอ้ ตกแล้วตกแล้วตกแล้ว ลองน้ำนะครับลองน้ำไว้ พ่อใหญ่ได้กิน เอ ฝนตกลงมาก็เย็นสบายนะครับผมแม่ครับ บรรยากาศตอนนี้ฝนตกนะครับผมแรงมากนะครับ สดชื่นมากเลยนะครับผม เอฝนตกมาแล้วเราก็จะรองน้ำไว้แบบนี้นะครับนี่ครับ รองไว้ให้พ่อใหญ่กินนะครับผม เวลาฝนไม่ตกก็จะมีน้ำสำรองนะครับ เนี่ย หรือถ้า ฝนไม่ตกและแห้งไปเลยเราก็จะจะเอาน้ำมาจากบ้านนะครับเอาใส่รถซาเล้งมาแบบนี้นะครับผม ครับ สดชื่นมากเลยนะครับ พ่อใหญ่ ได้ข่าวว่าพายุเข้าสองวันนะครับผมน่าจะตกแรงเลย บรรยากาศของทุ่งไร่ทุ่งนานะครับพ่อใหญ่ก็อยู่ในร่มวันนี้ไม่เปียกแน่นอนนะครับ โอ้ ต้องลองน้ำไว้นะครับผมจะได้น้ำนะครับ อ่าสดชื่นนะครับสดชื่น โอ้น่าจะตกแรงนะครับผมวันนี้ บรรยากาศดีมากเลยนะครับแม่ๆครับ บรรยากาศที่บ้านของพ่อใหญ่นะครับตอนนี้ <laughs> ตกนะครับหนักมากเลยครับฝน ครับ ถ่ายคลิปหรือว่าเก็บบรรยากาศมาให้แม่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ เผื่อแม่ๆบางท่านนะครับอยู่ต่างประเทศนะครับผมไม่มี อ่าฝนไม่ตกนะครับผมก็ได้เห็นบรรยากาศบ้านเราก็ได้หายคิดถึงนะครับ สดชื่นมากเลยครับ ครับไม่เปียกนะครับพ่อใหญ่เย็นสบายนะครับ นี่ครับผม ก็เป็นกำลังใจให้นะครับผมแม่ๆทุกท่านนะครับที่กำลังทำงานนะครับ ไม่ว่าจะอยู่บ้านเรานะครับเนาะหรือว่าอยู่แดนไกลนะครับก็ ดูแลสุขภาพนะครับผมเป็นกำลังใจให้นะครับแล้วก็ สู้กันต่อไปนะครับผม ตอนนี้บ้านเราฟ้าฝนตกนะครับ แม่ๆที่รับดูรับชมอยู่ที่ไหนอยู่จังหวัดใดนะครับผมก็สามารถคอมเมนต์บอกได้นะครับว่าที่ใดฝนตกบ้างนะครับข้าวงามไหมนะครับผม นี่ครับ วันนี้ควานแจ็คก็ได้มาเก็บบรรยากาศที่ บ้านไร่นะครับบ้านไร่ทุ่งนาของพ่อใหญ่นะครับมาให้แม่ๆได้ดูได้ชมกันนะครับ ครับ ก็ตกแรงอยู่นะครับตกแรงพอสมควรนะครับผม ลองน้ำมาให้พ่อใหญ่ ครับนะครับพ่อใหญ่ก็จะกินแบบนี้นะครับกินน้ำ ตักน้ำมาให้พ่อใหญ่ก็จะกินแบบนี้นะครับผมครับ บรรยากาศเย็นสดชื่นมากเลยนะครับผมตอนนี้อยู่ทุ่งไร่ทุ่งนา นี่ก็เป็นบรรยากาศรอบๆนะครับ บริเวณบ้านของพ่อใหญ่นะครับผม ครับ เย็นสบายนะครับผม นี่ครับ ครับผมแม่ๆครับผมตอนนี้ ฟ้า และฝนก็ตกแรงมากนะครับเดี๋ยวควานแจ็คนะครับจะขออนุญาต จบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมแม่ๆรับดูรับชมแล้วนะครับถ้าชอบคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับผมอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือน นะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับผม วันนี้ก็มาเก็บบรรยากาศรอบๆฝนตกนะครับให้แม่ๆได้รับดูรับชมกันนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับในคลิปหน้านะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ